อ่า
อ่ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
มา
แม่บอกเลยว่าอีเวนนี่ยังอยู่อีกเหรอ
นะฮะ
ยังอยู่
ครับ
ยังอยู่ฮะ
อยู่
ก็นี่วันอังคาร
ยังอยู่
ยังอยู่ แต่อันนี้เนี่ยเราลากเกมส่วนหนึ่งของจาระบีมาอยู่รวมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เกมสำหรับวันเสาร์วันนี้นะครับคือเกมรู้ให้รอด
รู้ฮะ
โอ้
เกมนี้คุณต้องมีความรู้ไม่งั้นคุณไม่รอด
อ่า
อ่า
อ่า คุณจะไม่รอดจากตู้นี้หรอก
ก็จริง
คือปกติระเบิดแปลกเนี่ยมันจะมีป้ายชาวซอยมีป้ายนู้นป้ายนี้ป้ายนั้นวิธีการใช้งานเราจะเพี้ยนๆหน่อยเราจะมีป้ายคำถามอยู่ครับเรามีป้ายคำถามอยู่ตรงนี้เนี่ยสิบแปดแผ่นซึ่งตรงนี้แหละคือส่วนจาระบีที่เราพูดถึงด้านหลังเนี้ยมันจะเป็นในในโพยแต่ละข้อเนี่ยมันจะเป็นคำถามใช่หรือไม่ก็เล่นเหมือนจาระบีเลยก็คือมีเวลาตอบห้าวินาทีถ้าอ้ำอึ้งอุ๊บอัพไม่ยอมตอบก็จะถือว่าผิดถ้าตอบถูก
ครับ
ตัวเราก็อาจจะรอดแล้ว
อาจจะ
อาจจะรอดนะ
นะ แต่ถ้าตอบผิดตัวเราอาจจะได้เพิ่ม
เพราะว่าด้านนี้ฮะด้านของผม
อ่า
ฝั่งนี้นะมีแผ่นป้ายอยู่ยี่สิบสี่แผ่นป้ายก็จะมีรูปภาพหน้าของพิธีกรหลักทุกคนนะรวมถึงแขกแขกรับเชิญก็มีนะครับ
แขกรับเชิญมีแต่แขกรับเชิญที่จะมีเยอะหน่อย
แต่ละ เว้นจะมีหนึ่งใบ
ครับ
นะครับ พี่เองมีหนึ่งใบ
ฮะ
อ่า ลุกเปเล่กอนโฮจะมีคนละสองใบที่เป็นป้าย อ่าแล้วก็จะมีอีกหนึ่งใบของทั้งสี่คนนี้มีเครื่องหมายบวก
พูดง่ายๆคือทั้งทั้งสี่คนคุณมีคนละสามป้ายแต่หนึ่งในสามป้ายคุณมีบวก
แล้วก็มีโอ้ลูกรักผมบอมหมูครับหนึ่งใบ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ทิ้งยังยังไม่
วันอังคารเขา
ยังมา
ทิ้งลูกรักกูเหรอ
ต้องยังอยู่
อีกเหรอ
แขกรับเชิญซึ่งวันนี้คือชีส
มี
สุดยอดมากมีอยู่สี่ใบ
เก้าป้าย พี่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นมีเก้าป้าย
อืม
เก้าใบ
โอ้ ทำไมมาเยอะจังอะ
อ้าวเก้าป้ายแตกออกมาตามนั้นเลยพี่แตกออกมา
แบบ แบบออกมาก็มีเป็นเดี่ยวๆเลยสี่ใบ
อืม
อ่าหน้าชีสแต่มีเครื่องหมาย question mark
เป็นเป็นเครื่องหมายบวกน้ำเงินบวกน้ำเงิน
อ่า บวกน้ำ
อืม
เอาง่ายๆมันคือเป็นอายสิทธิ์คือเลือกหนึ่งในพิธีกรอ่ะเข้าไปด้วย ส่วนอีกสองใบ อันนี้เรียกว่าเป็น super bomb
ซุปเปอร์บอมบวกทอง
เป็นซุปเปอร์อายสิทธิ์เลือกใครก็ได้เลยพิธีกรก็ได้ชาวซอยก็ได้คนในมีตตอนนี้ก็ได้
โอ้ยเอาแล้ว
อาชีตเมื่อกี้เปิดได้สิทธิ์ในการเลือกเพื่อนใช่ไหมสองใบสมมติว่าชีตได้เข้าตู้อ่า
สองครั้ง
ก็คือถ้าสมมติว่าตอบถูกแต่เปิดมาเป็นหน้าตัวเอง
อ่า เอออะไรอย่างนั้น
อ่า แต่ชีตกลัวเหงา อยากได้เพื่อนก็สามารถใช้สิทธิ์ขอเพื่อนได้ซึ่งเราจะให้เลือกเพื่อนจากชาวซอยของเรา
อืม
นะฮะ
อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยตรงรอยอนเนี่ยนะตอนนี้มีอยู่หลักๆเลยตอนนี้สามคน
อืม
นะฮะก็มีอาโกของเรานะไอทีนะครับ ไอ
ประสบ
จานัทของเราตัวนี้จานัทไม่ได้ออกนะแต่ไม่รู้มาทำไม
นั่นน่ะสิ
จ่าเหมือนจ่ามารอโดนอ่ะ
ตามมารอโดนแล้วก็มีประสบก็คือเซอร์
อ่ะ
ประสบ
เทปหน้า ชีตเป็นตัวประจำแล้วเดี๋ยวก็มาอยู่ตรงนู้น
ถ้าตอบถูกการเลือกแผ่นป้ายยี่สิบสี่ป้ายจะเป็นการหาคนเข้าตู้แทนเราซึ่งก็มีโอกาสที่จะออกเป็นตัวมึงเองได้นะ
นะ
ก็ไม่ใช่ว่ามึงจะรอดเลย
อืม
ก็มีตั้งเก้าป้ายขนาดนั้นนะ
เออนะแต่ถ้าตอบผิดตัวเราเข้าแน่ๆแต่ก็ต้องเลือกป้ายเพื่อหาเพื่อนเพิ่ม อ่า
อืม
อืม
เพื่อหาเพื่อนเพิ่มนะครับวิธีการก็คือเข้าไปในตู้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ากรณีตอบถูกถูกหนึ่งข้อจะได้ไปชัวร์ๆเลยฟุกถือมาเพียบเลยวันนี้ถือมาเป็นเส้นละ ห้าพันหมดเลยนะฟุกจะให้สองเส้นเส้นละ
อืม ครับ
ห้าพัน ก็ทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
อืม
ฟุกจะคล้องให้สองเส้น แต่ถ้าตอบผิดแล้วเข้าตู้ปรากฏว่ารอดออกมาฟุกจะคล้องให้เส้นหนึ่งทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจะได้ ห้าพัน ตอบถูกตอบถูกได้หมื่นหนึ่งถ้าได้เข้าตู้หรือว่าตอบผิดแล้วรอดออกมาได้ ห้าพัน อืมเก็ตไหมโอเค
อ่า
ถ้ารอดจนจบจะได้ทองเพิ่มจากฟุกอีกสี่เส้น
สองหมื่นบาทโอ
สองหมื่น
อีกสองหมื่น
้
เพิ่มเข้าไปนะโดนก็ได้เท่าไหร่เท่านั้นแต่
ครับ
เนื่องจากว่ามันมีความเป็นจารบีมันจะมีโอกาสที่จะได้แจ็คพอตอยู่แจ็คพอตก็คือถ้าในกรณีไม่ได้มีโอกาสไปเหยียบในตู้เลยแล้วเรารอดจนจบเลยเนี่ยบรีส นี่ผงซักฟอกบรีส
อืม
นี่
เอ็กเซล นะเขาจะไม่ต้องเอาที่อยู่ในมือฟุกเลยเขาจะให้เป็นทองแท่งเลยทองคำแท่งบริสุทธิ์เลยนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ หนึ่งแสนบาท
โอ้โอ้
หนึ่งแสนนะแต่การได้หนึ่งแสนก็คือหนึ่งไม่เคยเข้าตู้
อืมอืม
สองตอบถูกตลอดและสามอยู่รอดจนถึงสลักที่เจ็ด
เออ เออ
โอ้
ต้องอยู่รอดถึงสลักเจ็ดด้วยเพื่อบางทีแบบสลักแรกก็จบเลยได้แสนมันก็ง่ายไป
ยาก
Breeze Excel แค่ช้อนเดียวปกป้องคุณจากเชื้อโรค วอ Asian Delight สาคูแคนตาลูปใหม่ลองเลย อร่อยกับสามรสใหม่วอ Asian Delight New Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม ให้ Grab ส่งอาหารให้ Philips Air Fryer อุ่นทุกจานให้ปลอดภัยจาก Philips เตาแก๊ส Lucky Flame ครัวไทยต้องไฟแรง ชุดเครื่องนอนซาติด เบอร์ดี้ ทรี in วัน เอสเปรสโซ่ใหม่กาแฟเน้นน้ำตาลน้อยลงต้องลอง ยาดมตราโป๊ยเซียน รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า ก๊อกน้ำซันว่าซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม วาสลีนพลังแอนตี้แบคช่วยปกป้องพร้อมดูแลผิว ป๊อกกี้โฮซัมส่งต่อรสชาติที่ลงตัวของสิ่งดีๆจากกุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว เป๊ปซี่แม็กซ์เต็มที่กับสิ่งที่ใช่อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล สมูทอีครีมช่วยลบเลือนรอยแผลเป็นเป็นได้ก็หายได้ เก่งสุดเรื่องล้างคราบหนักซันไลท์แพลตินัมสูตรใหม่ สบู่และเจลอาบน้ำสมุนไพรดอกบัวคู่ เซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บเรื่องฝ้าไม่ต้องกลัวจุฬาเฮิร์บ New Normal ชีวิตวิถีใหม่เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ทิฟฟี่ยาบรรเทาอาการหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สนับสนุนโดยไก่ทอด เค เอฟ ซี โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์กันร้อนเย็นเร็วต้อง Ultimate Film ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ทิพยประกันชีวิตพลังที่เคียงข้างคุณตลอดไป โซดาร็อกเมลเทนแก้วไหนก็เข้ากันเย็นนี้ซะหน่อยไหม
ท่านผู้ชมฮะนี่คือครั้งแรกเราจะเริ่มต้นกันนะเดี๋ยวนี้ครับคำถามที่หนึ่งครับอันไหนดีครับ
อืม
เอาหมายเลขเก้า
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
หมายเลขเก้า
เก้านะครับ อ้างอิงนะครับ อ้างอิงจาก Google Trends เมื่อเดือนมกราคมถึงตุลาคม ปีนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
สายพันธุ์สุนัขที่คนไทยนิยมที่สุด คือสายพันธุ์ชิวาวาใช่หรือไม่ใช่ครับ
ตอบครับ
ตอบครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบว่าใช่
ใช่นะ
อ้าว
ใช่นะ
ตอบว่าใช่
เอ้าใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช
ใช่ไหม่ ใช่ไหม
หนึ่ง สอง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
สาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห
<laughs> เอ้ยตายแล้ว
หนึ่ง หนึ่งแสนลอยไปกับหน้ากับตา
ลอยไปแล้วหนึ่งแสน
ไป เฮ้ยไปตั้งแต่ข้อแรกเลยเหรอ
อ่าครับผม
มา
เออ
ไปข้อแรกเลย
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ชิวาว่าครับไม่ใช่อันดับหนึ่งครับอยู่อันดับสองนะ
อืม
ส่วนที่นิยมสุดครับคือพันธุ์ไทยบางแก้ว
บางแก้วนี่แหละ
ไปบางแก้ว
ไทยบางแก้วครับ
ผิดใช่ไหมครับเพราะนั้นยังไงชีตก็ได้เข้าอยู่แล้ว
ชี้ได้เข้า
นะครับแต่ชีต
อืม
แต่ชีตต้องมาเลือกเพื่อนอ่าต้องเลือกเพื่อนครับ
อ่า
อ่า
นะครับอ่ะ เลือกเลยครับไปไหนด
ไปดีิ
เอ๊ะพี่ไปเล่นอยู่ไหนหนอ
โอ้โหเล็งแล้ว
โอ้โหมันมีเล็งด้วยมันมีเล็งด้วย
เองกับเขาอ่ะ
ถ้าเปิดเจอตัวเองกูจะขำให้
แหม แหมเจาะจงชนะ
โอ๊ะไม่ไม่ผมรักพี่ไปเล่ไงคิดถึง
ถ้าเปิดเจอตัวเองกูจะขำให้
อัลติเมทฟิล์ม
ฟิล์มกรองแสงนะครับ Ultimate Film
ขอให้แบบ
อ่า
อมมัมเมียปะอม
Ultimate Film
ดูดีกว่า
มัมเมียปะเพี้ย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 
<laughs> แบบนี้ครับมีการไล่เขมรนะคนแรกนะครับที่จะไปพร้อมกับชีสนะครับหนึ่งสองสาม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย และฉันจะรอดไหมเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ
กรณีอย่างนี้นะครับฟุกพี่เปเล่กรและโฟจะเข้าไปสี่คน
อ้าวพี่บาสอะไรอ่ะไม่มาด้วยอ่ะ
ไม่เกี่ยว
เออเออฉันหลักสุดแล้ว
ไม่ก็อย่าลืมวินกับบาสหลักในวันนี้ เพราะนั้นวินกับบาสไม่เกี่ยว
โอ้ตายแล้ว
วินกับบาสไม่เกี่ยว
เออ
กับเพนลม
เออใครจะอยู่ก็อยู่นะสวัสดี
เดี๋ยวเนี่ยไปไหน กลับไอ้
มึงมาด้วย
ยังเหงาอยู่ไหมฮะ
ครับ
มึงจะเหงาอะไร
อ่า <laughs> อ่าผมได้พี่ไปเล่ผมก็พอใจแล้วพอครับ
โอเคไม่เอานะไม่เอาเพิ่ม
ไม่เอาเพิ่มอ่ะอ่ะงั้นชีทเลือกเบอร์เลยอ่าเลือกเบอร์เลยเหมือนเดิมเลยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหมือนเดิมหมายเลขอะไรดี
เบอร์อะไรดีครับ
เบอร์อะไร
เอาเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
ไปเชิญทุกท่าน
เบอร์ห้าก็เข้า
อ่า
ตู้ที่คุ้นเคยครับเชิญครับ
ห้าคน
อย่างที่บอกผมเข้าคุกเข้ากรเข้าโฟเข้าไม่ค่อยโดนหรอก
อ่า อ่า
เออ
จะมีตัวซวยอยู่หนึ่งคน
ไม่มีตัวซวย
ไป
เออไว้
เฮ้ยไม่เรามีคนมากพอเราจะล้างตัวเอง
ไปเลยครับพร้อมนับ
หนึ
หนึ่่ง
ง
สอง
สอง
สามหนึ่ง
สามยก
โอ้โห
รอดเลย
บอกแล้วเรามีคนเยอะพอล้างซวย
เพราะนั้นอ่ะโอ๊กอ่ะเอาไปมอบ
อ่าห้าพันบาทครับ
อืม
ข้อต่อไปข้อที่สองครับอะไรดีครับ
เบอร์สิบ
อ่า
ข้อนี้เกี่ยวกับผลไม้ครับ ส้มจี๊ดสามารถแก้ไอได้ใช่หรือไม่ตอบครับ
เร็ว
เร็ว เร็ว
ไม่ตอบ
ว้าย
ไม่ตอบ
ถือว่าเป็นเรื่องของเด็กช่วยไม่ได้ครับเพราะนั้นถือว่าไม่ตอบถือว่า
ผิด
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 อืม
เดี๋ยวแต่ถ้าจะตอบแต่ถ้าจะตอบจะตอบว่า
ไม่เคยเจอ
เป็นยังไงกันนะ
ใช่
กล่าวว่าจะตอบว่า
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ตอบว่าใช่เฉลยเนาะ
อ่ะลองดูดิ
โปหนึ่งสองสาม
เออเนี่ยใช่จริง
ใช่
ถ้าตอบทันนะ
ถ้าตอบทันก็เออรอดไปแล้ว อ่าเขาบอกว่าผลส้มจี๊ดครับมีวิตามินสูงนะครับ ให้ใช้วิธีคั้นน้ำส้มนะครับ แล้วผสมกับเกลือเล็กน้อย สามารถใช้จิบกินแก้อาการไอได้
ช่วยไม่ได้นะครับเพราะนั้นถือว่าผิดนะเพราะนั้นเลือกเพื่อนอยู่ดีนะครับอ้าวป้ายไหนดี
ไอ้ดี
เค เอฟ ซี
ชี
อืม
แล้วไปปิดละไปปิดละบอกดิมันมันเป็น
จะไปกับใคร แล้วแล้วแล้วมันแอบมนต์เขมรมา
เป็นอะไร
ไล่กระถายกัน
มนต์เขมรมาอีกแล้วชีจะไปกับใครหนึ่งสองสาม
โซ่โซ่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
พี่พี่ พี่บาสมีบวก
ฮะเอาบวกอ๋อเออ
เออ
เออ
ว่ะบวก
มีบวก
เออพี่บาสผมเอาผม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 ขอป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะก่อนใจเย็นๆเออปลุกเสกแล้ว
มีบวกมีบวก
บวก
มีบวกงั้นต้องต้องเพิ่มอีกคนหนึ่งอันไหนดีครับ
ไอ้ดิ
เอาข้างๆเลยโบตัน
โบตัน
โบตัน ลูกอมโบตันนี
ชุ่มคอไม่เหมือนใคร
่ ใครจะไปอีกคนหนึ่งหนึ่งสองสาม
สมใจเลย
โอ
อ้ย่างที่บอกอย่างที่บอกครับกูแค่พูดเล่นๆนะกูไม่ได้
เอาเฮ้ยแต่
ทำไมทำไมไล่เราได้เฉย
เออ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวไปเลขแต่มันดีนะมีอยู่สามไงแกออกไปสองไง
เออชีสเหงาไหม
เออ ก็เหงา
สองคนนี้น่ะเหงา แล้วจะใช้ไหมล่ะ
อ่าใช้ทำไมล่ะพี่ก็เก็บไว้ก่อน
ออกออกแนวมีพี่เป้ก็พอใจแล้ว
ร้องทำไมลูก
แมวมันร้องพร้อมเจ้านายมันจะโดนแล้วไง
เดี๋ยวมันโดนกูโดนด้วยเบอร์สาม
สาม
บอกเบอร์สามครับ
สาม
พร้อมแล้วนะหนึ่ง สอง
สอง
สาม
ยก อ่า
เอาลง
เอาทำไมล่ะ
โอ้ โอ้รอดเว้ยอ่ะห้าพันบาท
เอ้ย
มีหมื่นหนึ่งแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนึ่งหมื่นอ่ะเล่นต่อเล่นต่ออ่ะ
อ้าวข้อต่อไปข้อที่สามอะไรดี
อ่ามาข้อต่อไปเลย สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ด
เอ็ด
ในขณะไปออนนะครับ ชาดำมีคาเฟอีนมากกว่าชาเขียว ใช่หรือไม่
ตอบครับ
ตอบครับ
ใช่ครับ ใช่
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 ตอบมาแล้วว่า
เพราะรู้สึก
ใช่
ใช่
ใช่จ้า
ใช่
ใช่แล้ว
อ่า
ใช่แล้วก็ดูกันเลยดีกว่าว่าใช่หรือไม่
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูก
อ้าวถูกเหรอ
ถูกถูก
ต้อง
ถูกครับถูกถูก
แปดออนนะฮะคาเฟอีนของชาเขียวเนี่ยจะมียี่สิบห้ามิลลิกรัมส่วนชาดำจะมีถึงสี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมจะได้หมื่นไหมขึ้นอยู่กับการเลือกป้ายอันนี้แหละ
อืม
อ่ะมาดูชี้ชี้จะมีโอกาสเข้าอยู่เพราะป้ายตัวเองยังอยู่นะครับ
โอ้แล้วอยู่ครบด้วยมี
อ๋อ
ตัวเองเหลืออยู่เก้านะครับผมเหลืออยู่ครบ
เก้า
แล้วมีแล้วมีอยู่เต็มเลยเอาเลือกดีๆครับแผ่นป้ายดี
สมมติ E
ๆสมูทอี จะเป็นใครอันนี้เข้าคนเดียวนะแต่ถ้าไปชี้ก็ชี้หาย
อืม
ส่งส่ง
อืม
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ฉันจะรอดไหมเนี่ย
ตายแล้ว
ไปเลยนะ
ทุกคนหยุด
ไปเลยนะ
นะ
มึงจะโปรเจกต์พิเศษมึงจะรายการธรรมดานี่กูก็เข้าเยอะนะปีนี้
นี่ นี่ขนาดขนาดโปรเจกต์พิเศษมึงยังไม่รอดอ่ะวิน
ตอนนี้นะครับเหลือหนึ่งสองสี่หกและเจ็ดครับเบอร์อะไรดี
เบอร์อะไรดีครับ
เออ ผมขอเลือกอันที่รอดแล้วกันเพราะยังไม่อยากตกงานตอนนี้เบอร์หกเบอร์หก
เบอร์ เบอร์หกนะ
หกหก
นี่ขนาดโปรเจกต์พิเศษยังไม่รอดเลยดูสิ เออเอ้า
เออ
หมายเลขหกนะครับขอให้รอดเถอะ
เออ
ขอให้รอดเถอะมาแล้ว
เออเธอก็ได้ยาวๆ
สอง
สอง
สาม
สอง
หนึ่ง ไว้
Why?
ไม่ปีนี้กูเข้าเยอะจังวะ
นี่เราที่กูทำเลย
เดี๋ยวจะว่าคนละหากันมาดูเฉลยที่บรีสนะครับ
เอาเลยครับ
มาเลย
หก
เบอร์หกชีสรอดนะครับแล้วก็ แต่ได้เข้าตู้เลยอ่าได้เข้าตู้อย่างน้อยก็ยังได้ทองแล้วนี่รอดอีกได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย
ชีสไม่ได้เข้าตู้หมื่นหนึ่งครับ
อ๋อได้อีกหมื่นหนึ่งเออ
เป็นสองหมื่นตอนนี้
สองหมื่น แล้วนี่รอดจนจบด้วยนี่อ่าเพราะแล้ววันนี้ชีสรับไปทั้งหมดนะทองคำมูลค่าสี่หมื่นบาท
สี่หมื่นบาท
ขอบคุณครับ
โอ้ยตายจริงก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะมีแค่แปดตอนนั้นโปรเจกต์พิเศษวันนี้นะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวเรามีภาพหลุดๆตอนท้าย อ่ามีภาพหลุดจากบรีสรออยู่นะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันอ่ะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนขอบคุณรอยัลทิเชอร์แบนด์ด้วยครับ
ว่า
ครับ บ๊ายบาย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเบื้องหลังเลอะเยอะอารมณ์ขันจาก Breeze Excel ช่วงที่จะนำซีนหลุดฮาๆเด็ดๆ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน จะสนุกแค่ไหนนั้นติดตามกันเลย ซีนแรกของปาให้คุณผู้ชม มาดูซีนหลุดจากเสี่ยเสริมกันครับ ลักษณะใบที่เขาถืออยู่ไม่น่าไว้วางใจ บาสเถิดเทิงเลยหยิบออกมาอ่านสักหน่อย
แนนซี่อาบอบนวดยินดีต้อนรับสู่วันใหม่ของการอาบน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเอาครับขอโทษขอโทษทีพอดีอันนี้เป็นของน้องชายผมขอโทษ
แน่ใจว่าน้องชายนะ
อ่ะ ครับ ครับ อ่ะอันนี้อันนี้
ไม่ไปไม่ถูกไอ้นี่ไปไม่ถูก
ว่าแล้วเชียว
ความจริงก็คือความจริงเสียเสริม
เออ
เอาไปเอาไป
ผมไม่ได้ไป ผมดูปลาฟ้าผมไม่ได้ไป
เอาเอาสาม
กับบทกับบทอีหอยกับบท
สาว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็เป็นเรื่องหยอกล้อกันไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> และอีกหนึ่งซีนกับความไม่คุ้นชินของกลุ่มพิธีกร
อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดก็ได้อ่า
แหม
เกือบพูดสีชมพูแล้ว
แหมดีนะดีนะที่พี่บาสพูดพูดว่าที่ก่อนอะถ้าไม่มีจาระบีปุ๊บกูซัดเลยสีชมพู
สีชมพู
ไม่ค่อยชินไม่ค่อยชิน
ไม่ค่อยชินอ่ะ
ไม่ค่อยชินไม่ค่อยชิน
พอมาเวอร์ชันใหม่ไม่ค่อยชินเลย
เออ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวนะมึงจะไม่ชินแล้วเดี๋ยวเชื่อไหมพอจบโปรเจกต์ไปแปดตอนนะไอ้เหี้ยพอตอนเราทำรายการปกติเราไม่ได้ติด
นี่นี่ที่ สีชมพู
ชิบหาย
เหมือนเราอยากจะทำภาคสอง
แหมถ้าหากพูดปิดในเวอร์ชั่นปกติ ก็คงจะอับอายน่าดูเลยละครับ